พระมหากษัตริย์สองสถาบันทหาร
อืม ครับ
สามสถาบันการเมืองสี่สถาบันประชาชนเขาบอกสามสถาบันเนี่ย ผ่านไปแล้วเนี่ยฮะ ไม่สามารถแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศชาติได้ เหลือปัญหาสุดท้ายคือสถาบันสุดท้ายนี่คือสถาบันประชาชน ตอนนี้สถาบันประชาชนเนี่ย พี่จิ๋วผมบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยู่ก้ำกึ่งกัน
อืม
กำลังพอๆกัน
ครับ
โอกาสจะก่อสงครามกลางเมืองมีได้มากขึ้นนะ
ครับ
พี่จิ๋วผมพูดอย่างนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่า ตามความเป็นจริงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้สงครามประชาชนนั่นแหละ
ครับ ฮะ
ครับ
แต่ว่า ถ้าบิ๊กจิ๋วบอกว่ากำลังมันก้ำกึ่งกันเนี่ยมันมันไม่ก้ำกึ่งหรอก
ฮะ
ฝ่ายประชาธิปไตยได้มากกว่าวันนี้กับฝ่ายขวาจัดนะ
ครับ อืมฮะ
แต่คนที่เป็นกลางๆก็อาจจะมากกว่าทั้งสองฝ่าย
ครับ
แต่นี้ก็บิ๊กจิ๋วแกด่วนสรุปเกินไป
อืม
แล้วก็อีกอย่างไม่แน่วันนี้แกสรุปอย่างนี้พรุ่งนี้สรุปอย่างไงอีกเราไม่รู้
ครับผมอ๋อ
เพราะคนนี้ก็สรุปได้ทุกวันเพราะเขานั่งเทียนเก่ง
เชื่อ เชื่อไม่ได้
<laughs> เขานั่งเทียนเก่ง
เขาบอกว่าเขาบอกว่าแกแกเสียดาย
ครับ
นะช่วงที่สุจินดาเนี่ย
อืม
นะฮะ
อืม
แกสลับหมายถึงว่าตอนช่วงนั้นแกสลับ จะจะจะพยายามทำให้ทหารพัฒนาเป็นประชาธิปไตย
อืม
พยายามทำตัวเป็นตัวอย่างนะฮะ
ครับ
แล้วก็ พอยึดอำนาจมาได้แล้วเนี่ยก็สถาปนาประชาธิปไตยให้ซะเลย
อืม
นี่คือสถาบันทหารเนี่ยเป็นผู้ที่สามารถจัดการระบอบประชาธิปไตยได้
อืม
แต่ว่าไม่มีใครทำนะครับก็คือสุจินดาก็คิดว่าจะทำได้ก็ทำไม่ได้ ก็โดนนะครับก็มีเรื่องกับท่านเปรมก็มีกันไป ซึ่งผมไม่แน่ใจลักษณะตรงนี้พี่จิ๋วผมเนี่ยวิเคราะห์การเมือง
มันเป็นไปไม่ได้ไม่ไม่ใช่
มันไม่ใช่เลยใช่ไหมอาจารย์ นะฮะคนละเรื่องเลย
ทหารประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
ทหารประชาธิปไตยตามความหมายบิ๊กจิ๋วอ่ะ
อือฮึ
ก็กลุ่มทหารประชาธิปไตยกลุ่มของอาจารย์ประเสริฐทรัพย์สุนทร
อื
เป็นผู้สอน
มครับผม
มันไม่ใช่ประชาธิปไตยที่อย่างเราเข้าใจกัน
อืมอ๋อที่ที่ที่เป็นในที่แก้ของฝ่ายคอมมิวนิสต์นี่นะอาจารย์ประเสริฐสมทร
น่มันไม่ใช่ประชาธิปไตยอย่างนี้
อืมครับ
เพราะว่าบิ๊กจิ๋วเป็นลูกศิษย์อ่ะ
อืมครับ
แล้วทหารประชาธิปไตยของบิ๊กจิ๋วก็มีอยู่หลายคน ก็อันนั้นก็ได้หกทรัพย์สองสามมันน่ะแต่มันก็ประชาธิปไตยอีกอย่างหนึ่ง
อืม ครับ
แต่ประชาธิปไตยที่อาจารย์เถิดก็ประชาธิปไตยที่ว่าเรา เรามอบอำนาจให้แก่มหาชนนะถ้าคนส่วนหนึ่งมาเอาแทนมันไม่ใช่ประชาธิปไตยนั่นนะ ประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่ ความเข้าใจบิ๊กจิ๋วยังไปไม่ถึงประชาธิปไตยของประชาชนที่จริงๆยังไม่ถึง
ครับ
อืมนะ
ตรงนี้แล้วมันก็เกิดทหารประชาธิปไตยไหนเหลือ
อืม
มีเพื่อประชาธิปไตยเพื่อปราบคอมมิวนิสต์
อืมครับ
เสแสร้งเป็นประชาธิปไตยเพื่อปราบคอมมิวนิสต์ปราบคอมมิวนิสต์แล้วก็
ครับ
มันไม่มีทางหรอกปราบคอมมิวนิสต์แล้วก็ยังเป็น จ็อกกี้อะไรเนี่ยมันไปไม่มา
ครับ
แล้วก็ตอนนี้นี่คือกำลังฝ่ายฝ่ายทางนู้นนะฮะที่คนกลุ่มที่เป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตยเนี่ย เขาไม่ได้คาดหวังว่ากลุ่ม สามหมื่นห้าหมื่นในโซเชียลมีเดียเนี่ยจะออกไปสู้นะ
ครับ
เขาหวังว่าทหาร
เนาะถูกต้อง
เนี่ย
ทหารเนี่ยแหละ
ครับ
จะเข้ามายึดอำนาจอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาเตรียมช่อดอกไม้เนี่ย
ยี่สิบสี่เนี่ย
ไปเสียบปลายปืน
ถ้ายี่สิบเก้าเนี่ย
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
อืม
ยี่สิบเก้านะถ้าตัดสินมาให้สามร้อยหนึ่งสองเนี่ยก็ต้องตบท้ายด้วยทหาร
ครับ ครับผม
อืม
ก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ว่าอย่างนี้เนี่ย
ครับ
สะกิดหัวใจแล้ว
สะกิดแล้วนะ
แต่ต้องพักเบรกสักครู่ครับ มาช่วยเปิดหัวใจในเบรกสุดท้ายพักสักครู่ครับ ป่วยฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
คือคือคือเขาเรียกคน
ร่างกายมันยังไม่สมบูรณ์ครับ
ยังไม่สมบูรณ์นะฮะก็ขออภัยสักนิดหนึ่งแต่ตอนนี้นะครับก็ต้องขอ เวลาให้กับผู้สนับสนุนรายการของเราสักนิดหนึ่งกับสุปรียาและก็เทพอมรนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ช่วยกันสนับสนุนกันสักนิดหนึ่งนะครับในการที่จะโทรศัพท์ไปตามหมายเลขที่วิ่งอยู่
อืม
ข้างล่างของจอจอโทรศัพท์ท่านนะฮะ
ครับ
สุปริยาสำหรับสุภาพสตรีที่ต้องการที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยกลับมาคืนสู่ความสาวขาวสวยใสกระชับภายในกระชับภายนอกได้นะครับส่วนผู้ชายก็เทพอมรนะฮะ
ครับ
สำหรับผู้ที่ ไม่ต้องการจะแก่
อืม
ทั้งทั้งที่ใจเนี่ยคือใจไม่ต้องการแก่แต่สังขารเนี่ยมันไม่ให้ก็ต้องช่วยใช้เทพอมรบำรุงร่างกายนะครับ
ครับ ครับ
สนใจโทรสั่งซื้อตามหมายเลขข้างล่างนะครับส่วนเชสเต้นะฮะเชสเต้ก็คือ อุปกรณ์เครื่องเครื่องที่เรียก อุปกรณ์ในการบำรุงศีรษะเส้นผมและศีรษะทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับอันนี้ใช้ได้ผลจริงๆภายในขวดแรกก็เห็นผลทันที
ครับ ครับ ไม่ต้องขวดเลยเดียวหรอกครับสองครั้ง
บางครั้งไม่ใช่เลย
<laughs> ผมต้องเลิกใช้เพราะผมกลายเป็นสีดำ
มันกลับดำ
ครับ
นะฮะหมายถึงว่าไม่ไม่ไม่ ก็มีมีส่วนช่วยทำให้หนึ่งที่เห็นนะฮะหนึ่งผมนิ่ม
บำรุงรากผม
สองรากผมแข็งแรงผมไม่ร่วงนะแล้วก็ไอ้ส่วนที่จะ
ครับ ครับ
จะจะไปดำเนี่ยนะแล้วคนบางคนนี่ไม่อยากดำเสียดายไฮไลท์ตรงนี้ก็ช่วยไม่ได้แต่ผมเกิดในช่วยไม่ได้ฮะของผมนี่ผมไม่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 
<laughs> ช่วยไม่ได้
ก็ดำขึ้นมานิดหน่อย
ไม่ซีเรียส ดำนะดำนะข้างหน้าไปแล้วเนี่ย
คือดำ ข้างข้างบนเนี่ยดำข้างๆนี่ขาว
ครับ ครับ
นะผมเนี่ยใจผมอยากได้ขาวทั้งทั้งหมดเลย
อ่า
นะครับสนใจนะครับช่วยสนับสนุนรายการก็คือโทรไปหมายเลขข้างล่างนะครับเอาละครับกลับมารายการผ่าแหลกกันต่อ
อืม ครับ
นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ยังคุยถึงเรื่องของ วันที่ยี่สิบเก้า วันพุธที่จะถึงเนี่ย
อืม
นะครับเกิดเป็นวันที่น่าสนใจ ก็คือเป็นวันที่ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะตุลาการรัฐธรรมนูญดีกว่าผมไม่พูดศาลละ
อ่า
ตุลาการรัฐธรรมนูญ
รัฐรัฐธรรมนูญใช่
นะครับ จะหยิบเอากรณีที่นายบวร ยศสินธรสมชัยแสวงการ
ครับ
ซึ่งมารวมคดีกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ
จะมาพิจารณาว่า สามร้อยสิบสอง ของสวและสสในรัฐสภาเนี่ย ก็ทำการผิดรัฐธรรมนูญ ตามข้อกล่าวหา ที่ว่าเปลี่ยนแปลงการปกครองนะเพราะว่าตัวเนี้ยจะทำให้โครงสร้างของระบอบประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญเขาเนี่ย บิดพลิ้วไปเนี่ยนะก็จะต้องมาดูว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ จะว่าอย่างไรทั้งเก้าคนจะว่าอย่างไรนะครับวันที่ยี่สิบเก้านี่เขานัดหมายที่จะ ตั้งแท่นพิจารณาตรงนี้อาจารย์มองยังไงฮะอาจารย์
อันนี้ก็ คุณเกิดคุณตรีก่อนนี่
นะ
ฮะถามคุณตรี
<laughs> ผมกำลังอ่านเดี๋ยวทวนนิดนึง
ก็เรื่องวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย
ครับครับ
นะฮะ คือถ้าถ้าถ้ามองสภาพทั่วๆไปนะ
ครับ
กป
อ่า
กปปคือคณะกรรม
ครับ
คณะกรรมการวิทยุชุมชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าวันที่ยี่สิบเก้าเขานัดหมายไปเจอที่
คือคืออย่างนี้
หน้าศาลแล้ว
เขาจะไปให้กำลังใจกัน
ไปให้กำลังใจใคร
ให้กำลังใจ รัฐบาล <laughs> ว่า คืออย่างนี้เดี๋ยวผมเอาอะไรผม
เออ
ไอ้ศาลศาลรัฐธรรมนูญนะ
เนี่ยเขาจะตัดสินเนี่ย
เขาเขาจะไปให้กำลังใจนั่นแหละ
ให้กำลังใจใคร
ให้กำลังใจตัวเขาเองว่าไอ้พวกนี้มันจะตัดสินยังไง
ไปดูใจ
ไปดูใจ
ไปดูใจใช่ไหมไม่ใช่กำลังใจนะไปดูใจ
นะฮะไปดูใจ ให้กำลังใจตัวเองว่าไปแล้วมันจะมีกำลังใจไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
อ่าฮะ
ถ้าวันนั้นเนี่ย
ครับ
เกิดมีการตัดสิน
อืม
ว่า เขารับเรื่องของ
คือรับเรื่องไปแล้วไง
อ่าว่าพิจารณาว่าว่าผิด
จะพิจารณาแล้วว่าผิดไม่ผิดละ เออถ้าผิดเนี่ย
นะฮะ สามร้อยสิบสองท่าน
ใช่
จะต้องเป็นกบฏใช่ไหมที่เขาบอกเนี่ย
ก็ถ้าเกิด
จะต้องถูกถอดถอนแล้วเป็นกบฏต้องติดคุกอีกนะ
คือมันเป็นมันเป็น step หนึ่งนะอีก step นะคือนี่หมายถึงว่าขั้นแรกเนี่ยจะบอกว่าผิดหรือไม่ผิดก่อน
อืม ครับ
นะครับส่วนจะเป็นกบฏหรือไม่กบฏจะต้องมีอีกพวกหนึ่งที่ร้องอีก
อีกพวกนึงเรื่อง ก็อย่างนี้แหละแต่ถ้าผิดเนี่ยนะ
อืม
ผมคิดว่าเรื่องเกิด ผมคิดว่าเรื่องเกิดแน่นอนว่าประชาชนก็ไม่ยอม
อยากมีเรื่อง
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมตลก
เอาเอาอย่างนี้นะเอาว่า
ครับ
เออ
สมมุติว่า
ครับ
เขาบอกผิด
อืมครับผม
อืม
ไอ้ความจริงมันไม่ผิด
อืม
แล้วเรายังยืนยันหลักเดิมผมฟังหลายคนพูดนะ
ครับ อืม
วันนั้นก็เชิญวิรัตกัลยาสิริไปแล้วก็
ครับ
อ่าใช่
กับคุณอดมเดช
คุณอุดมเดชใช่ฮะไปนั่งฟัง
แล้วก็อาจารย์นักวิชาการสองคน
อาจารย์เจตธนวนิก
เจตนั้นก็เออทั้งสองคน
นะฮะ ครับ
ผมดูแล้วนะ
ครับ
มันก็หลักการเหมือนเราพูดนั่นแหละ
อืม
คือความขัดแย้งในรัฐธรรมนูญระหว่างในรัฐธรรมนูญเองอ่ะ
อืม
ไม่ใช่หน้าที่ของศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่ถ้าพระราชบัญญัติหรือกฎหมายอื่นขัดแย้งรัฐธรรมนูญน่ะอันนี้ชี้ได้
อืม
วินิจฉัยได้เพราะอะไร
ครับ
เพราะทำหน้าที่รักษารัฐธรรมนูญ
อืมครับพิทักษ์รัฐธรรมนูญ
เออพิทักษ์รัฐธรรมนูญ
อืม
แต่ไม่ใช่ทำหน้าที่ห้ามแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับอืม
เพราะว่าความขัดแย้งในรัฐธรรมนูญสมมติว่ามาตรานี้มาตรานี้ขัดแย้งกันเองนะเป็นหน้าที่ของนิติบัญญัติเขาจะโหวตรับหรือไม่รับเป็นเรื่องของเขา
อืม ครับ
สภาร่างมาแล้วถ้าว่า ไอ้สภาร่างรัฐธรรมนูญร่างออกมาแล้วถ้าสภานิติบัญญัติเห็นว่าอันนี้ไม่ดีไม่รับก็ต้องทำกันใหม่
อืม
ครับ
ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญเข้าไปเกี่ยวข้อง
อืม
ตรงนี้ต้องยืนหยัดจับหลักนี้ให้ได้ถ้าจับหลักนี้ไม่ได้ก็ ก็ให้ให้เขาไปตัดสิน
ครับ
ไม่มีสิทธิ์ที่ตัดสิน
จะตัดสิน
ห้ามไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญอาจารย์นั้นก็ยังพูดว่ามาตราสองเก้าหนึ่งมันมีกลไกของมันอยู่แล้ว
ครับ
ว่าห้ามแก้ตรงไหนบ้างไม่ใช่เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
อืม
เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่รู้หน้าที่เข้าใจตัวเองเมื่อไม่เข้าใจหน้าที่ตัวเองแล้วไปตัดสินสิ่งที่นอกหน้าที่เนี่ย
ครับ
เราไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับและการต่อสู้เราก็เป็นฝ่ายชอบธรรม
อืม
อืม
ที่จะสู้กับศาลรัฐธรรมนูญนี้ไม่ต้องกลัวเพราะเขาทำผิด
ครับ ครับ
แต่เนี่ยต้องยืนได้ให้มั่นคง
แต่กรณีวิรัตเขาพูดเลยสิ
อืม
วิรัตเขาบอกว่าเขามีตามรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปดเนี่ย
ครับ
ว่าด้วยสิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญของประชาชน นะฮะแล้วก็ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เข้ามาช่วยเหลือเขาเขาพูดลักษณะตรงนี้อาจารย์
ครับ
นะ ใครพิทักษ์รัฐธรรมนูญไหน
ประชาชนไงฮะก็คือประชาชนพวกเขาแหละ
ที่รัฐธรรมนูญนั่นแหละพิทักษ์กันเขาพิทักษ์เรื่องการรัฐประหาร
อืม ครับ อืม
อืม
ไม่ใช่พิทักษ์เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ก็นี้อันนี้แต่ประเด็นที่ที่ทางฝ่ายค้านนะฮะแล้วก็สมชายแสวงการรวมทั้งนั้นน่ะคือ
ครับ
แค่ไปคัดค้านเรื่องว่ากรณีที่มาตราหกสิบแปดเนี่ย
อืม
เขาบอกว่า ไปตัดสิทธิ์ของประชาชนที่จะมาร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
แล้วบอกแล้วบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่เคยพูดเลยศาลรัฐธรรมนูญใครมาร้องเท่าไหร่ก็ได้โกหก
เนี่ยแค่ตรงนี้อาจารย์ อ่า นั่นน่ะสิฮะ
ลองคนสักล้านไปร้องนี่ศาลรัฐธรรมนูญว่า
อืม ก็เหอะ
ก็คนไม่ร้องก็ว่าปอไปร้องได้
คือพูดผ่านนะผมจะบอกให้รู้ว่าพูดผ่านแบบประชาปัตย์แบบพูด
อ่าฮะอ่า
เอา
เพื่อจะได้
ไม่ใช่พูดมันเป็นอะไรล่ะ
ครับ
อืม
เหมือนผมฟังอีกวันหนึ่ง
ครับ
ไอ้สุทัศน์เดินหมื่นขึ้นมาถึงพูดว่าไอ้นายกยิ่งลักษณ์เนี่ย
อืม
ไปประเทศญี่ปุ่น แล้วไปเชิญญี่ปุ่นไปลงทุนพม่า
อ้าว
มันนายกพม่าหรือนายกไทยเห็นไหม
วายเหรอ
อืม
เห็นไหมว่าคนฟังก็โอ้ เก่งเก่งไอ้ความจริงอะโอ้ไอเด็กอนุบาล
ครับ
ไม่เคยคิดนอกกรอบ อยู่อุบลก็ชวนนายทุนกรุงเทพไปลงทุนอุบล
ครับ
อยู่เมืองไทยไปเมืองนอกก็ลงทุนชวนมาลงทุนเมืองไทย
ครับ
มันเด็กทารกไม่เคยคิดนอกกรอบ
อืม
ไม่มีความสามารถ ถ้าคิดนอกกรอบผมไปจีนผมเป็นนายก เชิญรัฐบาลจีนไปร่วมทุนกับผมลงในอเมริกาด้วยนั่นสุดยอด
อืม
คิดนอกกรอบ
ใช่
มันก็บนไลเซชั่น
พอสุดท้ายเงินที่ใคร
ครับ ใช่
ชวนญี่ปุ่นไปลงทุนได้ถึง
อเมริกา
พม่าไม่เก่งนะ
ครับ
อืม
เนี่ยต้องคิดให้ดีแล้วแล้วพวกนี้อยู่อย่างเนี้ย
ครับ
แล้วมาเป็นรัฐบาลจะแก้อะไรได้
อืม
ก็คิดอยู่ในกะลาครอบ
ครับทีนี้ผมขอถามอาจารย์เรื่องหนึ่ง
อ่ากลับมาตรงนี้อ่า
ไอ้เรื่องเรื่องเรื่องที่เรียกว่าที่เขาไปไปยื่นร้องเนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่าไอ้การยื่นนี่ท่านคิดว่ามันผิดกฎหมายไหมเพราะว่าสภาเนี่ยโดยสสโดยสวเนี่ย
อืม อืม
เขาเป็นหน้าที่โดยชอบธรรมของเขาอยู่แล้วที่เขาจะต้องมาแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
ถูกไหมฮะเสร็จแล้วคุณไปกล่าวหาว่าถ้าสมมุติว่าเขาออกมาผิดแล้วจะมี
อืม
ขั้นตอนต่อไปคือหาว่าพวกนี้เป็นกบฏเนี่ย
อืมครับ
ใช่ไหมฮะผมอยากทราบว่าไอ้ตรงเนี้ยอาจารย์ลองลองลองชี้แจงหน่อย
คือ
เพราะ
มันไม่ผิดหรอก
ครับ
เพราะว่ามันเป็นพวกเขา
ครับ
มันยื่นได้เพราะเขาอ้างว่ามันไม่รู้มันมีสิทธิ์ที่จะยื่น
ยื่นได้ไหม คือคือไอ้การยื่นเนี่ยไอ้ยื่นเรื่องที่มันออกมายื่นเนี่ยนะฮะมันเห็นชัดๆอยู่แล้วว่ามันยื่นขัดต่อรัฐธรรมนูญ
อืม
ถูกไหมฮะมันกล่าวหาว่า พวกที่ไปยื่นเนี่ยผิดใช่ไหมฮะสามร้อยสิบสองคนที่จะจะดูทั้งสสสวที่ไป
อืม ใช่ ใช่ ทำผิดทำผิดรัฐธรรมนูญละ
ทำผิดมันผิดยังไงเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยสภานี่พวกนี้อยู่ในสภาเนี่ย
อืม
ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่พรรคการเมือง
ไม่ใช่บุคคล เขายื่นแก้ไขมันเป็นทำหน้าที่แก้ไขรัฐธรรมนูญนี่มันโดยชอบธรรมอยู่แล้ว
อืม
และรัฐธรรมนูญนี้เขาบอกเขามีมีอำนาจมีสิทธิ์มาพิทักษ์รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนฉบับประชาชนตรงไหนไอ้ฉบับประชาชนนะคุณฉีกทิ้งไปแล้วนี่มันฉบับ รัฐประหารที่คุณแย่ง
คืออย่า
เขียนขึ้นมากันเอง
อย่าไปลากยาวไปเรื่อยแล้วอธิบายมันสับสนไปเรื่อย
ครับ สับสนใช่ไหม
เอาอย่าไปลากยาวคือเวลาเราไปร้องเนี่ยคนร้องไม่ผิดสังคมไทยอ่ะ
อืม ครับ
ครับ
ใช่ไหม
คน
อืม
คนร้องเนี่ยเป็นโจทย์
ถูกร้อง
ครับ
ครับ
ให้คนถูกร้องเป็นจำเลยแ
อ่า
อืม
ต่ถ้าเสื้อแดงไปร้องเสื้อแดงกลายเป็นจำเลย
ครับ
ให้จำไว้ตรงนี้
คนคนถูกร้องเป็นโจทก์
เพราะว่ามันสองมาตรฐาน
ครับ
อืม
ให้นี่เราอย่ามาพูดว่าเออนั่นแล้วเราเวลาทำทำตามเขาไม่ได้นะ
ครับ
ที่เห็นว่าเสื้อแดงไอ้พวกเสื้อเหลืองทำสำเร็จแล้วเราจะไปพึ่ง
จะไปทำตามเขาเนี่ย
องค์กรนั้นแล้วไปให้
โอ้ฝัน
ไม่
ไม่ได้
เถอะ
ไม่มีสิทธิ์ใช่ไหม
ไม่มีสิทธิ์เพราะของเขา
ก็ดูดูอย่างง่ายๆนะท่านอาจารย์ ไอ้เวลาของเราเนี่ยทุนก่อแก้วออกมาแถลงข่าวก็โดนถอนประกัน
อืม
คุณเจ๋งก็นิดหน่อยก็ไม่ได้
ขึ้นเวทีไม่ได้คิดดูนี่
อ่า ไอ้พวกนี้ออกมาเรียกร้องออกมาตั้งมวลชนออกมาขึ้นเวทีออกมาปลุกระดม
ได้หมด
ตั้งกองทัพ
ตั้งกองทัพด้วยใช่ไหมจะ
กองทัพเลย
โอ้
ล้มล้าง
แต่ง
โห
รัฐบาล
ชุดเครื่องแบบ
ใช่จะล้มล้างรัฐบาลประชาชนเนี่ย
อ่า ทำไมไม่มีไม่มีใครไปแจ้ง
ทำไม อืมผมว่า
ไปถอนขอถอนประกันทุกคนเนาะ
ครับ
นะ
ไล่ไอ้พวก บัตรซบพวกนี้
เพราะชัยวัฒน์นี่โดนจำจำล่าสุดที่โดนนะฮะ
โดนโดนโดน
ครับ
ที่ไอ้สุกี้อ่ะ
ครับ
โดนอุ้มนะ